ผมเริ่มจะเริ่มฉีดจากน้ำสกัดยะนางก่อนนะ ฉีดพ่นเพื่อกระตุ้น ไล่ความร้อนออกส่วนนอกออกก่อน ฉีดให้ให้ชุ่ม โอเค หลังจากนั้นผมก็จะใช้ผ้าที่ชุบนะฮะ ที่ชุบน้ำบิด บิดผ้าให้หมาดๆ เริ่มต้นก็โปะที่หน้าเลยฮะ แล้วเราก็กดที่เบ้าตา ขอโทษนะ เดี๋ยว นะ เราก็กดที่เบ้าตา ลงน้ำหนักเท่าที่เขาทนได้ อย่าแรงเกินไป และไม่เบาเกินไปเนี่ย ตาร้อนมากเลย เนี่ยนะ เราก็กด กด พอ พอรู้สึกว่าผ้าเริ่มร้อน เราก็เอาส่วนที่เย็นโปะต่อ โปะแล้วเราก็กดลงน้ำหนักเท่าที่เขาทนได้ อย่าแรงเกินไป และไม่ควรเบาเกินไป แล้วก็ขูดเนี่ยฮะที่หน้าผาก ก็คล้ายๆกับสปานะฮะ แต่เราดึงความร้อน พอผ้าร้อนปั๊บเราก็กลับเอา เอาส่วนที่เย็น นะ เราจะดึงความร้อนออก ชุบใหม่ มันชุบบ่อยๆ มันชุบบ่อยๆ โปะสักเที่ยวสองเที่ยว โหนกแก้ม คิ้ว หน้าผาก เบ้าตา นะฮะ เนี่ย ขูดกระตุ้นให้เลือดได้ผ่านความเย็น คนที่เป็นปวดหัวบ่อยๆเนี่ย ถ้าทำเป็นปั๊บแป๊บเดียวเห็นผล เสร็จแล้วเราก็มาเช็ดหลังใบหู ตรงคางหลังใบหู นะฮะ แล้วก็นวดใบหู เพราะปลายใบหูมีส่วนประสาทหลายส่วน เป็นปลายประสาท สามารถช่วยกระตุ้นได้ เช็ดย้อน ย้อนผม มันจะเข้าไปเนี่ย แล้วเราก็เหมือนกับสระผมอะฮะ ใช้ปลายนิ้ว กระตุ้น คนที่ตามัวมัว เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยแป๊บเดียวอะ จะสดชื่นมาก เนี่ยแล้วตาม ตามร่องนะฮะ ตามร่องกะโหลกเนี่ย นะฮะ ตามร่องกะโหลกเนี่ย เราใช้ปลายนิ้ว อ่า ขูดตามร่องกะโหลกตรงไหนที่เป็นร่องๆนะฮะ ร่องกะโหลก ร่องกล้ามเนื้อ ตามร่องๆเนี่ยมันจะ ดึงพิษร้อนออกได้ได้ดีมาก ได้เร็วมาก รู้สึกสบายไหม
สบายตาสว่างเลยใช่
ตาสว่างเลยไหม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
เนี่ย ไม่ไม่ต้องเก่งฮะไม่ต้องเก่ง ตาสว่างหัวไอ้ที่ตื้อๆมันจะโล่งทันทีเลยฮะ บางคนไปพึ่งแต่ยาแก้ปวด มันมันช่วยไม่ได้อะ มันจะมึนพวกนั้นอ่ะมันพอมันไปกดประสาทไงจะให้เรานอนอ่ะใช่ไหมฮะแต่อันเนี้ยมันมันมันเขาเรียกอะไรอ่ะทำให้สมดุลไง พอร้อนกล้ามเนื้อสมองมันเก่งอ่ะพอเราเราคลายมันออกได้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวกันนะอ่า ต่อไป เราจะดึงความร้อนออกให้ลึกขึ้นโดยการหยอดหู หยอดหู นะฮะ เนี่ยพอข้างในเนี่ยร้อนมากเนี่ยพอหยอดหูปั๊บเนี่ยก่อนก่อนที่จะหยอดเนี่ยให้เราฉีดรอบหูก่อนนะฮะกระตุ้นไอ้นี่นิดนึง ไม่ควรฉีดหยอดหูก่อนเลยเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ดึงความร้อนออกมาบางส่วนเราหยอดหูก่อนเลยบางทีมึนบ้านหมุนเลยนะฮะต้องค่อยๆหยอด ต้องต้องดึงความร้อนออกมาส่วนหนึ่งก่อนแล้วค่อยหยอด โทษนะ ค่อยๆฉีดเข้าเข้าเข้าหูยังครับ ให้เต็มหูนะครับฉีดให้น้ำเต็มหู เข้าแล้วนะ แล้วในขณะที่นี่เราก็นวดใบหูไปเรื่อย เรานวดใบหู เดี๋ยวน้ำที่เทออกมาเนี่ยคนที่ไม่เคยหยอดนะฮะหรือคนที่เคยหยอดก็เหอะ เพราะข้างในมันร้อนมากน้ำเนี่ยอย่างกับน้ำต้มเลยอะ ร้อนวูบเหมือนน้ำต้มเลยอะ มึนหัวไหม ไม่มึนนะโอเคเพราะว่าเราซับพิษร้อนออกมาบางส่วนแล้ว บางคนไม่เคยเงี้ยพอซับพิษร้อนออกมาไอ้นี่ปั๊บหยอดเลยเงี้ยมึนหัวเลยผมเคยทำช่วงแรกๆไง บ้านหมุนเลยอ่ะตกใจเลย โอ <laughs> เคนะฮะปึ๊บ
ร้อน
ร้อนไหม
ร้อน
เหมือนน้ำต้มเลยไหม
ใช่
<laughs> เนี่ยเพราะข้างในร้อนมาก แล้วก็เดี๋ยวมาหยอดข้าง ข้างขวาอีกทีทุกครั้งทำเนี่ยนะฮะเวเวลาหยอดหยอดนะ หยอดหรือจะกัวซาอะไรก็แล้วแต่ให้กัวข้างซ้ายก่อนให้หยอดข้างซ้ายก่อนข้างขวา เพราะข้างซ้ายมันเป็นด้านของหัวใจไงฮะที่มันทำงานตลอดเวลา มันจะร้อนกว่าข้างขวาเราให้ให้เราดึงพิษร้อนออกทางข้างซ้ายก่อน จะกัวซาหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ตัวน้ำสกัดตัวนี้เขาก็ช่วยรักษาเรื่องแผลอักเสบได้ด้วย ตัวน้ำสกัดเนี่ย พวกแผลพวกเริม แผลกดทับเนี่ยใช้ดีมากเลยแผลกดทับนี่แห้งเลยนะฮะ เรากลับไปบ้านเราก็ทำของเราเอง
<chuckles> ร้อน <chuckles>
เอาละฮะแล้วตอนนี้เราโปกโปกหัวแล้วก็เราก็นวดหัว อันนี้นั่งได้เลยฮะตอนนี้เราทำของเราเอง โทษนะเนี่ยแล้วเราขูด
อย่างเงี้ยเหรอคะ
โดยเฉพาะโทษนะตรงนี้จะมีไอ้รอยต่อร่องกะโหลกตรงนี้ให้เรากดค้างไว้
ตรงไหนคะ
ตรงกลางฮะตรงกลางมันจะมีเป็นรอยต่อของเป็นบุ๋มๆอะฮะนั่นน่ะกด
อา
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วปล่อยกดแล้วก็ปล่อยแล้วก็ ขูดไปเรื่อย
เออ มันเจ็บนะพี่
อ่านั่นแหละนั่นแหละตัวนั้นอ่ะมันเป็นมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันเป็นร่องกะโหลกอ่ะ
อารอยต่อกะโหลก
ตัวนี้ช่วยกระตุ้นเรื่องมันเป็นกดเอ่อเขาเรียกจุดอะไรของอาจารย์หมอเขียวผมก็จำไม่ได้ แต่เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราจะทำให้นั่นนะฮะ แปลว่าเรามีปัญหาเรื่องเรื่องไอ้เนี่ยด้วยนะเรื่องขโมยอ่ากดอ่าละขอแล้วก็ขยี้ต่อฮะชุบผ้าใหม่ ชุบน้ำเย็นมันชุบน้ำเย็นนะแล้วขูดเนี่ยให้ทอย ให้ทอยด้านหลังเนี่ยขูด ข้าว เป็นไงสว่างไหม
สว่าง สบาย
นั่นนะ
ร่องกะโหลก
เลิก ร่องกะโหลกตามร่องตามร่องกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ฮะให้เราทำบ่อยๆเอาเอาเลิกผมขึ้นแล้วก็ตรงท้ายทอยอะฮะ นะเอาผ้าชุบน้ำ มัดมัดผมก่อนก็ได้ไหม มัดผมก่อนก็ได้